สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสุ่ม skin ของนักมวยนะคะ skin สีเขียว อยากได้นานมาก เราเตรียมมา1,200กว่าคูปอง อ่ะเริ่ม ครั้งแรก 5 คูปองนะคะ ครั้งแรกถูกเสมอจ้ากาลิน่า โอเค ครั้งแรกได้หิน Butterfly ครั้งต่อไปครั้งที่ 2 19 คูปองค่ะ 19 คูปองได้อะไร ได้บัตรเปลี่ยนชื่อ เออแล้วฉันจะเปลี่ยนชื่อพอดี ครั้งต่อไปครั้งที่ 3 29 คูปอง มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ครั้งที่ 3 ได้หินได้คัมภีร์ ครั้งต่อไป 49 คูปองค่ะ ได้ skin กิลเดอร์ คือมันการันตีอยู่แล้วอะค่ะ ตอนที่เราเข้าแรกๆ มันจะบอกว่าครั้งที่เท่าไหร่เราจะได้อะไร ได้ skin อ่ะ คัมภีร์ทั่วไป โอเค139แกมันเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะบอกเลย ครั้งต่อไป199 199นี่จุกเหมือนกันนะ ได้ skin ม้า แต่แบบเราไม่ใช่ main ม้าเนอะ ก็เอามาก่อนเขาให้ อ่ะ ต่อ 259 คูปอง ได้ท่าเต้นน่าจะอีลูเมียนะ ดูจากมงกุฎของนาง มงกุฎมาอาคาของนาง ฉันเริ่มลังเลแล้วว่าจะใช้ 50% หรือเปล่า เอาไงเดี๋ยวถ้าใช้ 50% เหลือ 179 คูปอง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตึงตึงตึง เอาไงดีทุกคน ไม่ใช้ละกัน อ่ะ กดไปได้หินมาหนึ่ง หินแบบเนี้ยเราก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไป อีโวได้เลยนะแก เราต้องซื้อเพิ่ม โอเค ฉันไปเติมเงินก่อน เงินฉันไม่พอแล้ว อ่ะ เริ่มมาเลย เติมมาอีก 700 กว่าคูปองนะคะ กดครั้งนี้ได้ลูกแก้ว แพงอยู่นะแก 700 กว่า เอ้ย นี่ได้ลูกแก้วอะ อ่ะ ใช้ 50% ให้มันหมดหมด เดี๋ยวครั้งสุดท้าย ได้ skin นักมวยมาแล้ว แน่นอนแกมันต้องได้อยู่แล้ว เพราะว่ามัน <laughs> หมดกระดานแล้วไง ฉันหมดไป 1,615 คูปองนะ แกจะบอกว่าเวลาฉันสุ่มอะไรแบบเนี้ย เหมากระดานตลอดเลยอะ ID ใครเป็นเหมือนกันบ้าง เม้นให้ดูหน่อย เพื่อฉันจะได้มีกำลังใจ recall น่ารักมาก ชอบมาก แต่ฉันก็ไม่ใช่เล่นนักมวย